สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับปิงปอง Indychiwchiw นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Superstar นะครับผมตอนนี้เราจะมีคนแม่งเรียกกูนะฮะแฟนเรียกพ่อไง
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้างครับผม
สวัสดีครับคลาสสิกสติกเกอร์นะครับ โอ้ย
สวัสดีครับ Can Small Cast Gaming ครับ
ครับผมตอนนี้เราจะ คุณซิงไหมฮะคุณซิงไหมฮะ
ซิงครับ
สิ่งครับ
ครับซิงอยู่ใช่ไหมฮะป่าขึ้นเวทีแล้วขึ้นเวทีแล้วครับ
ขึ้นแบบวับ
อีผมไปปิดเสียงไมค์ก่อนดิ
เออปิดเลยครับปรับไปออกไปปรับปิดแล้วครับเดี๋ยวผมตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะฮะเสียงเพราะว่าเสียงเกมมันดังโอเค โอเคได้แล้วเอ้าลืม
ผมปิดแล้วนะ
<laughs> เออปิดเลย คือที่ต้องปิดเสียง
วางสาย
ที่ต้องปิดเสียงใหม่เพราะว่ามันมีปัญหานะครับ
วางสาย วางสายแม่มเบย
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลงกัน
วางสายแม่มเบย
มันบอกว่าเออมายืนมันบอกไปยืนไกลๆดิเออไปลงไปเลยมึงออกมาออกมาก่อน
เฮ้ยอะไรวะ
ออกมามึงออกมาเร็วกูจะยืนข้างๆนะฮะกูยืนข้างๆเขามึงออกูมามึงออกมาออกมาเออไปเข้าไป
กูด ด้วยเลยวะ
นะครับกดแล้วครับเดี๋ยวผมปิดเสียงไมค์แป๊บนึงฮะ ปิดเสียงไมค์แล้วครับเขาไม่ได้ยินผมครับตอนนี้เราจะมาร้องเพลงเปราะบางกันนะครับผม เสียงผมไม่พอหรอกครับพูดจริง เสียงผมไม่พอหรอก หนทาง ยังดูเหมือนเดิม มีแสงไฟ มีผู้คนรอบกาย เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ จากคนร้อยพันที่ยืนใกล้กัน กลับรู้สึกว่าไกล แสนไกล อะไรมันหายไป จากหัวใจ ของเรา โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน อ่อนแอจนเกินจะเข้าใจครั้งหนึ่ง ที่เคยสัมผัส ในหัวใจ ว่ารักยังเหลืออยู่ แต่วันนี้ดูเหมือนมันลบเลือนก่อนที่อบอุ่นจางหายไป สักวันจะล้มลงจะ มีใครสนใจ โว้โว้โว้ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายิ่งทำให้แนบหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายิ่งทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน โว้โว้ โว้ลงลอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ พอ ร้องมั่วฮะแม่งอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยได้คะแนนน้อยว่ะ ร้องเอาพอครับไม่ได้เอาคะแนนเล่นไม่เก่งครับ วิงวอนให้มันสิ้นสุดลง ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายิ่งทำให้แนบหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายิ่งทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านพ้นลงลอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ โอ้โหอะไรวะ น่ารักก็รักไหมล่ะ <laughs> และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ พอ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ พอ ร้องมั่วแล้วกู ไม่รู้ ไม่รู้ ในชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ จบไปละเพลงบอกบ้างเออร้องไม่เพอหรอก อ๋อคนที่ชื่อกิฟซี่นี่เป็นเพื่อนผมนะฮะที่รู้จัก <laughs> เห็นไหมครับตัวละครผมแต่งไม่เท่หรอกแม่งแต่งกระโหลกที่หาย เอายังไม่จบอีก ยังไม่จบอีกนะ เดี๋ยวเลิกเพลงไปก่อนนะ โอเครายชื่อเพลงเต้นนะฮะต่อไปเราจะเต้นกันนะครับผม เราเลือกเพลง กังนำสไตล์แล้วกัน <laughs> เอาไหมเพลงเนี้ยเออกังนำสไตล์ จบไปละเราดูสกอร์แล้วกัน นะครับ ได้40ว้าว fail ชิบหาย นะครับ ไม่เป็นไรครับผมลองไม่เป็นนะ <laughs> ฮัลโหลทุกคน เอ้าเงียบ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเออ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับผม
สวัสดีครับ
เป็นหรือเปล่า
มา อันนี้ผมปิดเพลงแล้วอ่ะ เรามาต่อไปเป็นเพลงเต้นนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเต้นแล้วกัน
พี่กลางน้ำไหมเหรอ
เต้น
น้ำเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเต้นแบบง่ายๆแล้วกันเด็กน้อยมันยังเต้นไม่ได้นะครับโอเค
ยังเล่นไม่เป็นเลย
โอเคเต้นง่ายๆแล้วกัน เห็นไหมผมแต่งตัวไม่หล่อว่ะไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
โอ้
ตรงไหนวะ
แม่งไม่เฟี้ยวอ่ะ ขึ้นเวทีแล้วครับขึ้นเวทีแล้วครับ
อย่าเฝ้าครับอย่าเฝ้า
อะไรคืออย่าฟ้าวฮะ <laughs> พอมึงรวยบ่พ่อกูรวยตี you know เลย ถ้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ได้ข่าวว่ามึงจะยิงกูเหรอ
อย่าเฝ้าอะไรอย่าเฝ้า
ถ้ามึงจะยิงอ่ะมึงเติมตังค์ให้กูด้วยกูไม่มีตังค์โทรกลับ <laughs> โอ้ อ่ะ เอาไงดีเอ่ย ไปนอนเล่นดีกว่า ห้องผมไม่ค่อยมีอะไรครับผมไม่ค่อยตกแต่งห้องเพราะว่าผมจะไป แบบว่า นู่นนี่ตลอดเลยใครเห็นชื่อ iPhone 10 ก็สามารถเข้ามาทักกันได้นะครับ
ไอโฟน 8ไม่ใช่เหรอ
10 แล้วเนี่ยมัน8นะ
เอ้ย8เฮียไม่ใช่10เออ
โอ้ย
มันของ ผมนี่ถ้าเกมพวกอย่างนี้ก็จะเป็น8หรือไม่ก็10นะครับแต่ส่วนมากเกมยิงปืนจะเป็น10นะฮะ อ่า อ๋อตัวนี้ชื่อ iPhone 8s นะครับผมก็
เดี๋ยวในกีกาสเลสทำไมเป็นอินดี้ล่ะครับ
มึงยุ่งอะไรกูฮะอยากจะรู้มึงยุ่งอะไรกูครับการตั้งชื่อมันไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อแบบนี้ตลอดไปนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ในกีกาสเลฟผมยังชื่อแกนซัวในนี้ผมยังชื่อผมไม่บอกเลย
เออ
อ
เอ้า
ี
ผมไม่นะครับผมไม่บอก
คุณอย่ามาสะเอือกคุณอย่ามาสะเอือก
เอ้ย กูลืมพิมพ์ครับ
คุณอย่ามาสะเอือก
ก็เหมือนในกิกาสเลฟมั้งไหมครับคลาสสิก STKER เลยครับ
จับมือครับจับมือ
ไม่ต้องไปจับเลยครับมึงไม่ต้องไปจับครับไม่ต้องมาจับ
จับไม่ได้ครับ
เก๋บอกว่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ลุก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 เอาลุกเออลุกเอาอ่ะลุกแล้ว เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับคุณอยู่เฉยๆครับ เอาอะไรดีวะ อ่ะคุณกดคุณตัง
กดอะไรอ่ะ
กดดิมีขึ้นไหมอ่ะมันขึ้นไหมอ่ะ
กดอะไร ไม่ขึ้นอะไรเลย
กดกดกด อ๋อ
กดละ
เอา
ขึ้นเวทีขึ้นเวทีขึ้นเวทีไป ขึ้นเวทีดิมายืนขวางอะไรหรอเออ ครับเดี๋ยวจะไปเต้นกันแล้วครับเดี๋ยวผม โอ้โหไอเสียงดังมาก <laughs> โอเคขึ้นจอยโอเคกด ตัวผมแต่งตัวแม่งไม่เฟี้ยว
เลยที่เลย
เฮ้ยเล่นไม่เป็นว่ะ
เอา
อ่ะกดไป เดี๋ยวผมตั้งค่าเสียงก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมันกดตัวไหนบ้างดิพี่กดตัวไหนบ้างวะ
มันจะมีกด
เฮ้ยกังน้ำสไตล์ด้วย
spacebar แล้วก็ซ้ายขวาลงตามนั้นแหละ
เฮ้ยอะไรนะ
กด
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อ
spacebar ซ้ายขวาลงตาม
ลืมเลย
เฮ้ยโคตรเร็วเลย
นั้น โอเคครับ
ตืดตืดตืด ตืดตืดตืดเอ้ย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 
น้องจ้า
ตืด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 โคตรวัวเลย
เย่เย่น้องจ้า
เฮ้ยเลยวะ
ผมเต้นไม่เก่งครับแต่ได้อันดับหนึ่งตลอดครับเล่นกับพวกเวล80กว่า <laughs> บ้านนนสระน้ำเดมันร้อนอย่างนี้แถวบ้านพี่คงต้องสระน้ำเด <laughs> สระน้ำเด ร้อนอย่างนี้ เอากดผิด
โอ้กูมั่วอย่างเดียวเลย
ผมต้องสระน้ำเด อยากจะขอโหวสอยพาหลวงพ่อโตทองเป็นโล
หมดแม่งหมดทุกตัวพร้อมกันนะครับ
จริงๆเกินโล อยากจะขอ
เออกูพี่ปิงปอง้
โหวสอยกันนำโมงานใหญ่โต
ดูพี่ ดูพี่ปอง เอ้ยเอ้ย
งานสุพรรณไม่ใช่งานฉันฉันก็ไม่เฮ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 
เอ้ย
เฮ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  โอปกันน้ำสาย yeah โอ้ยท่าสวยครับ โอ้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  เจ๋งวะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
sexy lady โอ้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 กังน้ำสายเกมนี้มันเล่นง่ายๆครับก็คือเวลากดมันจะกดแบบให้ตรงจังหวะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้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 เอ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  เย่เย่น้องจ้า
โอ้ย
ในทางซ้ายแน่นอน
ส้นตีนดีคอแล้วครับ
โอ้ทำเขาเต้นได้หมดเลย
มึงวันนี้
เอ้ยเอ้ย
นี่ครับผมกดไม่เป็นหรอกครับเล่นไม่เป็นครับผมเล่นไม่เป็นครับ
สู้ผมเหรอสู้ผมอะสเต็ปมั่วนะ
ชิป
วงลงสาดน้ำเด้ อยากจะขอ เมื่อคืนแทบร้องโห
โอ้ยเขาได้2,000 4,000 แล้ว
ได้เบอร์โทร
พันเดียว
พี่ได้เบอร์โทร <laughs> โอ้โนโนโน น้องเขาชื่อโจ
<laughs> ร้องอะไรครับ
ชึบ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 นี่ไงแล้ว
เดี๋ยว
ปากกังน้ำสไตล์ นี่ไงแล้ว กังน้ำสไตล์ เนี่ยผมแต่งตัวไม่หรอครับ โอปะกังน้ำสไตล์เอ sexy lady sexy lady โอโอโอเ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 อ ได้ยินเสียงผมกันหรือเปล่าโอ้สงสัยคงไม่ได้ยินได้ยินเสียงผมยังครับโอเค
ยินยิน ยิน
ไม่ผมพูดเวลาอัดเว้ยไม่ได้พูดกับคุณ
โอ้ย เสียใจอ่ะเนี่ย
โอปะกันน้ำสไตล์เอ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 
อี
sexy lady โอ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 ปะกันน้ำสไตล์ พ่องตาย sexy lady พ่อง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 ตาย โอปะกันน้ำสไตล์ เอา fail สุดท้ายนะฮะ
ยีด
เย้คะแนนเป็นหมื่นเลยอ่ะอ๋อกูเก่งปะล่ะ
2,000
เย้ที่หนึ่งนะครับ
กูเล่นไม่เป็น นะครับ
โอเคหยุดไว้ครับตอนนี้ก็ ยังไงเอ่ย
เฮ้ยหาย
เฮ้ย ใครอะ
iPhone 8หายอ๋ออยู่นี่
ถ้าใคร อยากจะรู้จัก iPhone 8 ก็สามารถแอดเพื่อนเข้าไปได้เลยนะครับผมอ่ะ
เดี๋ยวโอเมกัสนะครับเดี๋ยวโอเมกัสนะครับ
ก็ ผมนี่เล่นทุกวันนะครับก็เข้ามาทักทายกันได้ก็ร้องเพลงด้วยกันได้เต้นด้วยกันได้มีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับอ่ะ อย่าลืมนะครับตอนนี้ก็ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ตีหลีแล้วตีหลีโอ้
ประมาณ 4 ทุ่มเปล่า
สี่ทุ่มสี่ทุ่มแม่งนึกว่าตีหลี
สี่ทุ่ม 19ครับ
4:19
ครับผมงั้นเราก็ ไปกันเบยนะเอ้า เฮ้ยมีคนอยากเต้นกับเราอ่ะมาจัดไป
ใครใครใคร
ขึ้นไปสักตาสักตาไม่ซีไม่ซีเข้ามาเร็ว
เอาอีกเหรอโอ้เอาอีกอะ
แม่งกูท้อเลยอ่ะ
โอ้
ๆมาครับมา
ไม่ร้องนะ
เออไม่ได้ร้องเพลงเต้นเว้ย
เพลงอะไร
เขาเลือก
Sweet Sugar Honey กูเล่นไม่เป็นนะคะนี่
สวีทสวีทซูก้าสวีทพ่อง เขาสวีทเขาสวีทไม่ใช่สวีท
Sweet Sugar นี่เหรอ
มาจะลองดูครับผมจะลองแข่งกับเขาดูว่าผมจะเต้นเก่งไหมผมคิดว่าผมเต้นไม่เก่งนะฮะ
ไม่เก่งหรอก เดี๋ยวมึงเจอสเต็ปมั่วนะครับสเต็ปมั่ว
ชึบชึบชึบ
ไม่ทัน ยังพอ
ชึบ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  ชึบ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 
โอ้โอ้โอ้
เนี่ยเรา
โอ้โอ้โอ้
งงแล้วครับคุณสังครับกับตังงงแล้วครับ
เอ้ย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 
ก็คุณเล่นเต้นบ่อยนี่ครั
ผมไม่ได้เต้นบ่อยเนี่ยครับผมร้องแต่เพลงฮะ
ผมไม่ได้มาเล่นนะเนี่ย
ร้องแต่เพลงเลยครับไม่มีเต้นอย่างเดียวไม่มีเต้นนะร้องแต่เพลงอย่างเดียวครับ เฮ้ยพลาดได้ไงวะ ชึบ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 เห็นไหมครับมันจะตรงจังหวะกับเสียงร้องครับผม ชึบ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  นี่แล้ว มันก็ยังใช้ได้อยู่นะ
ไปเยิบเยิบ เยิบเยิบ เฮ้ยทำไมคุณตังเนี่ย55เลยอ่ะ
<laughs> คุณตัง55นะ
เขาไปขำอะไรมา
อะไร
นี่ไม่โอ้ยมีอุ
สกอร์คุณ555เมื่อกี้
ไม่ใช่เมื่อกี้อะตอนนี้เลย
เออนั่นแหละ อ๋อเกือบโดนแซงครับ
โดนแซงนี่จะขำหานะ
เฮ้ยไม่มีวันโดนแซงเว้ย Indychiwchiw แม่งเก่งอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ <laughs>
อ๋อคุณมาดวลเกมกับผมก็ได้ครับเกมไหนก็ได้ครับเล่นได้หมดครับออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณตังเป็นอะไรครับ
ไม่บอกครับบอกไม่ได้
ตังแฟบเหรอครับแฟบเหรอครับแฟบเหรอครับ
บอกไม่ถูก
แฟบเหรอครับแฟบเหรอครับ ตับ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 
เพลงอะไรวะเนี่ย
ตับ ตับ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 กินตับกินตับกิน
เยี่ยว เออกูหาครับ แรงเลขห้าเต็มเลย เรารักความเป็นไทยนะครับเราต้องพิมพ์เลขไทย
แล้วครับ
ตรงไหนวะ
ตรงไหนวะ แม่งไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเลย <laughs> เฮ้ยคืนนี้พี่ต้องอัพโหลดคลิปต้อง2คลิปเลยเหรอวะ
เอ้าเหรอพี่จะอัพวันนี้เลยเหรอ
ถูกต้อง
เออกะจะเอาวันนี้แหละ
เอ้ย
เอาพลาดได้ไงวะ
เทพไม่เหมือนบักเตา บักเตาไอ้เล่นไป2-3 วัน4-5 วันเพิ่งอัพ <laughs> คลิปนึง
<laughs>
พี่เล่นแล้วอัพเลยดีกว่า
ใช
มันค่อยไม่เสียเวลา
่
มันค่อยได้อรรถรส
ใช่ไหม
ใช่
ผมก็ว่ากันอ่ะ
เฮ้ย ชวนคุยแม่งผิดเลยเห็นไหม เดี๋ยวก็โดนนำเดี๋ยวก็โดนนำเฮ้ยนั่นโดนนำแล้วชวนคุยเห็นไหม
คุยผิดเรื่อง
ท่านผู้ชมครับโทษคุณต่างกับคุณสั่งนะฮะ
โอ้ไม่เกี่ยวเลย
เฮ้ยใครชื่อเนยมาสู้ๆอะไร เยส
โอ้เขาจะเทพเกินไปละ เยี่ย
เขาไม่ได้ นะครับคุณอีดี้เขาไม่ได้บอกคุณนะครับ
ว
โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะโอ้จะที่หนึ่งแล้วไม่ชวนคุยสัตว์ แก้มือมาแก้มือมาเลือกเพลงเอง
ไม่เอาแล้วพอเหอะ
เอ้ยเอาหน่อย
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เอา
พอเหอะ
ไม่พอไม่พอ อีกตาหนึ่ง
เฮ้ยกูได้
เฮ้ยนี่มัน 4 ทุ่มแล้วยังไม่อาบน้ำเลย
อีกตาหนึ่ง พี่ยังไม่อาบ <laughs> ไม่มีใครอาบหรอก
เฮ้ยผมอาบแล้ว
เฮ้ย
เย็ดเคผมดีคน
ไปทิ้งเต่าไว้แค่นี้แหละทิ้งเต่าไว้ตรงนี้แหละ
ตอนนี้
ก็ยังไงเอ่ยก็
บีดอยู่นะ
เอาเงียบกันทำไมอ่ะ
อะไรไม่ได้เงียบ
บอก ตังไปไหนอ่ะ ตังเอ้ย เอา
ทางเอ้ย
ตัง เอาตังเงียบครับเดี๋ยวรอตังมาก่อนครับ
เงียบ
อะไรอะไร
เอออย่างเงียบดิ ก็คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเอออย่าลืม
ผม ครับ
ถ้าใครเจอชื่อ iPhone 8s นี่สามารถเข้ามาทักกันได้สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ครับแอดเป็นเพื่อนอะไรได้หมดนะครับเป็นแฟนนี่ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังโสดอยู่นะครับ
เฮ้ย
แอดเป็นเพื่อนได้แอดเป็นแฟนก็ได้นะครับ
เอางั้นเลยเหรอถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชายล่ะ
เอ้ยทุย
<laughs>
เขาผู้หญิงเว้ยเขาไม่ชอบเข้าข้างหลัง ไม่ชอบข้างหลังเว้ยชอบข้างหน้า
เฮ้ย
<laughs> ว่าใครเจอสองคนนี้ก็เข้ามาทักกันได้นะครับ โอเคงั้นเจอกันใหม่ bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บ
จูบ
จุ๊บจุ๊บเร็วจุ๊บจุ๊บเร็ว
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บนะครับ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> จุ๊บปีครับจุ๊บปี
เฮ้
<laughs>